สำหรับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าภูมิใจมากๆนะคะไม่เพียงแค่การเลื่องชื่อกับการดีไซน์ออกแบบชุดผ้าไทยให้ไปโด่งดังไกลระดับโลกแล้วเพราะล่าสุดค่ะแบรนด์ KANAPOT ของคุณคณาพจน์อุ่นศรนะคะดีไซเนอร์ที่มากความสามารถชาวไทยค่ะตอนนี้เนี่ยกลับมาเป็นพูดถึงอีกรอบหนึ่งนะคะจากผลงานการดีไซน์ชุดสีขาวสุดแซ่บที่ลิซ่าลลิษามโนบาลสมาชิกชาวไทยนะของวง BLACKPINK เขาก็สวมขึ้นค่ะสวมขึ้นไปโซโล่ในเพลง Money บนเวทีคอนเสิร์ต Born Pink World Tour นะคะที่ Oracle Park ค่ะนครซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาแน่นอนค่ะว่าโอ้โหจากภาพจะเห็นได้ว่าชุดเนี่ยหรูหราอลังการมากเลยในชุดสีขาวปักเลื่อมนะคะตกแต่งด้วยขนนกค่ะตัวเสื้อด้านหลังเนี่ยมีการปักชื่อลิซ่าเป็นสีเข้มอย่างโดดเด่นสะดุดตาเลยโดยต้องบอกว่าทางแบรนด์ค่ะมีการโพสต์ถึงชุดนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าลิซ่าเนี่ยสวมชุดจากแบรนด์ KANAPOT ที่ดีไซน์ให้เธอเป็นพิเศษบนเวทีโซโล่ของคอนเสิร์ตในคืนนี้ที่ซานฟรานซิสโกนะคะตัวชุดเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแถบสีขาวบนธงชาติของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เครื่องแต่งกายแนวสปอร์ตแบบชาวอเมริกันรวมทั้งยังมีการแต่งด้วยขนนกกระจอกเทศซึ่งถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของแบรนด์ขอขอบคุณค่าย YG Entertainment ที่เปิดโอกาสให้แบรนด์เนี่ยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโมเมนต์แสนสำคัญในครั้งนี้ครับแน่นอนว่าเป็นเราก็ภูมิใจถูกต้องไหมคะงานนี้ค่ะจึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่แฮชแท็กชื่อลิซ่าแล้วก็ลาลิซ่านะคะคือมันมีการติดแฮชแท็กแน่นอนค่ะว่า keyword นี้ค่ะโอ้โหหลายคนเนี่ยติดเทรนเลยนะคะหลายคนมองเทรนนี้ตลอดเวลาแล้วก็มีอีกเทรนหนึ่งก็คือ Age Lisa at Oracle Park จะฮอตครองเทรนมากๆเพราะลิซ่าเนี่ยใส่ในโชว์แล้วมันโดดเด่นจริงๆคุณผู้ชมค่ะในทุกๆชุดเลยแล้วทุก performance อีกด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่ซานฟรานซิสโกค่ะคือที่หมายรองสุดท้ายในสหรัฐนะคะก่อนที่วง BLACKPINK เนี่ยจะมีการเปิดฉาก World Tour ที่มหานคร LA ในค่ำคืนของวันที่ 26 สิงหาคมนี้ค่ะและพวกเธอเนี่ยเพิ่งประกาศว่าจะมี 2 โชว์ finale ส่งท้ายที่กรุงโซลเกาหลีใต้ในวันที่ 16-17 กันยายนนี้ด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆเลยทีเดียวค่ะ